ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเจริญพรกับแฟนเพจ หรือว่าผู้ติดตามแฟนเพจในเพจยาทันสายทอง แล้วก็กลุ่มสายบุญสายทอง หรือว่ากลุ่มหลักหลวงปู่สายทองสิริธัมโมนะครับ แล้วก็ช่องยูทูบสายบุญสายทองคือกันครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อของการเปิดจอง เปิดโตของท้าวเวสสุวรรณโณ หรือว่าที่หลวงพ่อสิมักเอิ้นว่าคาถาเทวธรรมนะครับ เฮาก็จะได้มาสัมภาษณ์หลวงพ่อว่าความเป็นมาเป็นไปจั่งใดเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณโณ หรือว่าคาถาที่หลวงพ่อเขียนกำกับ ตั้งแต่ในเหรียญรุ่น 2 นะครับ ก็เป็นด้านหน้าเป็นหลัง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณโณ เขียนคาถากำกับ คือว่าคาถาเทวธรรมนะครับ นี่เฮาก็จะให้หลวงพ่อได้กล่าวถึงความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณโณกับคาถานี่ครับ ว่าหลวงพ่อได้มาจั่งใดครับ
ได้ยัง ได้นี่
ครับ ท้าวเวสสุวรรณโณ
ท้าวเวสสุวรรณได้มาตั้งแต่ พ.ศ. 47 เขาจะเอามาถวาย
ครับ โอ้ เอามาไว้อันนี้ครับ เรียงอันนี้ไหมครับ เรียงท้าวเวสสุวรรณโณไหมครับ
พญาเวสสุวรรณ
ครับ
เขาเอิ้นว่า เทวดาผู้มีฤทธิ์ เทวะ เรียกว่าเทวธรรม โบราณ ผู้เฒ่าโบราณมันว่าเทวธรรม เทวดาผู้มีฤทธิ์ มีธรรม เรียกว่าคือพรหมวิหารสี่ เรียกว่าเป็นพรหมวิหารที่เพิ่นได้เอิ้นว่าเทวธรรม ส่วนมากเพิ่น เทวดาเพิ่นบ่ได้เป็นแขวคือยักษ์นี่หรอก นี่คือตอนเพิ่นนิมิตกายออกไปผาบมาร ผาบพวก
เพิ่นแปลงร่างครับ
คือแปลงร่างออกจากเป็นรูปเทวดาไปผาบพวกมารทั้งสี่ทิศ ทั้งสี่ทิศ เพิ่นได้แปลงร่างเป็นพญายักษ์ พญามาร
องค์จริงเพิ่นเป็นจั่งซี้บ่ครับ
ว่าองค์จริงมันเป็นรูปเทวดา
เทวดาผู้งาม
เทวดาผู้มีธรรม เรียกว่าเทวดาผู้มีธรรม เรียกว่า โบราณเพิ่นจึงว่าใส่ชื่อว่าเทวธรรม
เทวธรรม
เทวดาผู้มีธรรมหรือมีพรหมวิหาร เรียกว่า โบราณเขาเจ้าเอิ้นจั่งซั้น คนโบราณครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาจั่งซั้น เพิ่นเรียกว่าเทวธรรม
แล้วคาถาเพิ่นที่ไว้ในมนต์พิธีนี่ ตามที่เฮาเห็นเขาเจ้าอ่านว่าจั่งใดครับหลวงพ่อ
เทอันคาถานี่เพิ่นหลวงพ่อเขียนให้แต่อายุเขาเรียนอยู่ ป.4
ครับ
เขียนให้ไปหาเพิ่น นี่เพิ่นให้มา ใช้ได้ทุกอย่าง อันใช้ได้ทุกอย่าง
ทางไหนแน่ครับ
พวกเด็กน้อยไห้ แม่เก่าแม่หลัง เด็กน้อยไห้ เด็กน้อยชัก เด็กน้อยหยังต้องใช้คาถาบทนี้
ครับ
มันฝ้ายผูกแขนหรือเป่าหัวให้ มันก็หาย
มันฝ้ายผูกแขนกับมันน้ำมนต์เป่า แม่นบ่ครับ
เป่าหัวเล็กๆน้อยๆ ใช้คาถาบทนี้แหละ เพิ่นว่าเทวธรรม เพิ่นได้เขียนให้ ก็เลยใส่เป่าเด็กน้อยมาตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่อายุ 15 ปีพุ้น จนว่าเฒ่าซุมื้อนี้แล้ว มันบ่ได้กล่าวถึงนั่น เพิ่นกล่าวถึงคาถาบ่ได้ออกชื่อออกหยังว่าเวสสุวรรณโณ จั่งบ่ได้ว่า
ครับ
คือคาถาอยู่ในเพิ่นเขียนไว้ คือคาถาเทวธรรม มันจึงออกว่า หิริโอตตัปปะ
ครับ
สัมปันนา สุขะธัมมา หิตา สันโต สัพพปุริสา โลเก เทวะธัมมาติ วุจเรติ นี่คือคาถาของพญาเวสสุวรรณ
ครับ
คาถาของพญาเวสสุวรรณ
กับอันที่เพิ่นไปใส่ยามบวงสรวงไหมครับ แม่นคาถาเดียวกันบ่ครับ
บ่ อันนั้นแม่นอยู่ในพระสูตร อันนั้นอยู่ในพระสูตรมันออก ตถะโถ ทักขิเณ วิรุฬหโก เสไดจตุโลกบาลทั้งสี่ เสไดจตุโลกบาลทั้งสี่ ทักขิเณ วิรุฬหโก ปัจฉิเม วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา โอกปาลา ยสัสสิโน เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเย สุเขนะจะ อากาสา ภุมมัฏฐา เทวา นาคา มหิทธิกา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเย สุเขนะจะ มันสิใส่ไปจังซี่
คาถาบทนี้คือจั่งเขาเจ้าไปบวงสรวงแม่นบ่ครับ ผมเคยได้ยินอยู่
นี่ มันไม่เอาออกจากนี่แล้ว มันเอาอันนี้น้อย เอาน้อย เอาแต่ปลายมัน ต้นมันกว้าง
ครับ
ต้นมันขึ้นจังหนึ่ง
เคยเห็นหมอพราหมณ์เพิ่นเอาไปใส่ในช่วงบวงสรวง
มันขึ้นหมด ต้นมัน เอเต จัญเญ สัมพุทธา เนกะจะโกตโย สัพเพ พุทธา อัสสมัสสมา เตปิ ตุ ได้ไปพี อันนั้นบังปลายๆ มันตัว
ครับ
ตถาโท ทักขิเณ วิรุฬหโก วิรูปักโข อะไรไปหมดในจตุโลกบาลทั้งสี่ ฮอดภูมิต่างๆ อยู่ในใต้อำนาจพญาเวสสุวรรณนี่หมด
พญาเวสนี่เพิ่นเป็นผู้คุมผีบ่หลวงพ่อ เจ้าแห่งผีติ
คุมทั้งผีทั้งซุแนว ท้าวจตุโลกบาลก็มีอันนั้นเป็นบริวาร มียักษ์ มีคนธรรพ์ มีนาค มีหยังเป็นบริวารอยู่ใต้อำนาจพญาเวสสุวรรณนี่หมด
ครับ
เป็นเทวดาผู้มีเมตตา ผู้เมตตา เป็นผู้คุมพวกผีปีศาจทั้งหลายบ่ให้ไปรบกวนมนุษย์
ครับ
จึงเลยเอาเฮ็ดใส่เหรียญไว้นะเหรียญรุ่นที่สอง
เวลาหลวงพ่ออันรักษาคนหลวงพ่อก็อันพ่อใหญ่ที่ว่ามาส่งก็ส่งท้าวเวสนี่บ่ครับ
ว่าแล้วทรงธรรมต่างหาก
โอ้ทรงธรรมต่างหาก ทรงธรรม คุณพระรักษา
มี พระคาถามันมีจอกหลอกเกกๆมันเขาเจ้าออกมาคัดมาพวกนักปราชญ์อาจารย์เขาเจ้าคัดลอกบอกออกมา หาเอาเจ้าหัวใจสำคัญ ส่วนมากคนโบราณเขาเจ้าถือว่าพญาเวสสุวรรณเขาจะบอก เทวธรรม ธรรมที่คุ้มครองโลกได้สองอย่าง
ครับ
นั่นมันออกจากหลักสูตรตัวนั้น หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวคือยังได้ขึ้นหิริโอตตัปปะ
ครับ
หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัว เกรงกลัวต่อบาป อายต่อบาปทั้งปวง
ให้ละอายต่อบาป บัดนี้เฮ็ดจั่งใดหลวงพ่อจั่งอันได้อันคาถานี่นำหลวงปู่เฒ่าครับ
พอพาออกไปยังไม่แรงทั้งสี่แล้ว
พระเยเลินพระเยเลิน
พอพาออกไป บีบขาบีบแข้ง ให้เพิ่นยังไม่แรง
ครับ
เออเอามึงเอาคาถาวะเพิ่นว่า มึงเอาคาถาวะ คาถากันผีหลอกเพิ่นวางเสร็จแล้ว
นั่นนะครับรูปหลวงพ่อเฒ่าเป็นรูปวาดนะครับอยู่ด้านหลังหลวงพ่อนะครับเป็นรูปวาด
คาถากันผีหลอกเพิ่นวางเสร็จมึงเอาไปอยู่ไสภาวนา จมรู้ๆมานี่ก็มาให้มีใหญ่อ่าน
ตะกี้หลวงพ่ออ่านหนังสือบ่ออกครับ
ว่าหนังสือออกเอามาให้มีใหญ่อ่านนี่ บาน้ำก้นก็จำได้เท่าซุมือนี่แหละ
มาน้ำก้นจำเอา ครับ ก็จำเอามาว่า
เอาสอดำเขียนอย่างดีแต่สมัยนี้มันยังคือปากกาอยู่ดิ
ซอดำ พอดีก็เลยมาเฮ็ดใส่เหรียญรุ่นสอง
มันไม่ใช่เหรียญอยู่สอง
เหรียญรุ่นสองมีสองแบบ แบบหลังพระนี่เป็นไปในทางแนวไหนครับ
หลังพระนั่น มันทั่วไปมัน
คาถานกยูงทอง
อยู่หลังพระมันมี คาถา นกยูงทองนั่น
ครับ
หลังพระจะเป็นบอกหน้าบอกเดียวบอกหลังสองบอกมีบอกพระกับบอกพญาเวสสุวรรณ
เฮ็ดออกปี47
ที่เจ็ดกับตะกั่ว ตะกั่วนั่นตีตะบอก รูปเหมือน
ครับอันนี้ก็เลยเอาอันมาใส่หลังยักษ์คาถานี่
แม่น
ใส่หลังยักษ์ นี่ครับก็คือที่ไปที่มาครับของคาถาเทวธรรม
อยู่ในนั้นเพิ่นยังมีอยู่เนี่ยอยู่ใน อาราธนาสิมาเอาบุญพระเวท
มีอยู่บ่ครับ
ห่วย เพิ่นเฒ่าพญาเวสสุวรรณกุมพันเจ้าทั้งสี่แจงเจ้าที่สงสารเคยผาบม่านในแทนแก้วเพิ่นยังว่าขึ้นอยู่ นี่อาราธนาพระเวท
ครับ
ขึ้นนี่ เอาขึ้นนี่ พญาเวสสุวรรณ ทั้งกุมภัณฑ์เจ้าทั้งสี่
หลวงพ่อว่าได้บ่ครับ
ได้ มันยาว แกงเจ้าที่สงสารเคยผาบมารในแท่นแก้ว หูดน้ำผมแล้วเป็นนาที มารสุรีกราบไหว้นางนัดไทยธรณี ท่านบารมีไฟเผือกได้ประเสริฐโลกา เชิญทั้งเทพบุตร เชิญทั้งเทพนาตนอยู่เก่า จงกดเข้ามาฟัง ศีลห้าจำสุขเมื่อยสรานิกายในพระอภิธรรมาเป็นเขา จงคดเขาเป็นคาถาในพัชราอุบแก้ว พระเขียนขีแล้วไหลรองลงมา ไหลลงมา ยี่ยอง ยี่ยอง ย้อนลงมา ยี่ใหญ่ ยี่ใหญ่ คือจั่งหมามณีกาบแก้วลงเล่นน้ำสาใหญ่คงคา ไหลลงมาโดดเดี่ยว พระต้นแก้วจึงไพทาน ว่าไว้มันก็ยาว
เขากล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณ
ขึ้นต้นเลย พญาเวสสุวรรณ
ให้เพิ่นมาปราบมารในบุญพระเวส ผู้เฒ่ามันก็เก่งเนาะครับ แต่งโคลงไปได้
กล่าวขึ้นพญาเวสสุวรรณ สีสีสวัสดี ไมตรีไสโศก ข้าขออัญเชิญเทพบุตรเทพดา จตุโลกบาลทั้งสี่ แกงเจ้าที่สงสารเคยผาบมารในแท่นแก้ว ไล่ไปหมดอย่างมึง พญาเวสสุวรรณเป็นหัวหน้ากลุ่มพันทั้งสี่ ทั้งเจ็ดตุทิศทั้งสี่ ทิศอุดร หอรี ทิศอุดร ทิศบูรพา ทักษิณ ปัจฉิม มันก็มีหมดแต่เทวดา
อันนี้ก็เดี๋ยวจะบ่รบกวนเวลาหลวงพ่อขึ้นไปทำวัตรครับ อันนี้ก็ให้หลวงพ่อฝากถึงญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้มาซอยสร้างเจดีย์นะครับ
ไม่บอกใครว่า
อันนี้ครับ ก็ให้หลวงพ่อเว้ามันถึงจุดประสงค์ไหมครับ ที่เขาจะสร้างเจดีย์นี่ไหมครับ
หลวงพ่ออยากสร้างเจดีย์พระธาตุ 84,000 พระธรรมขันธ์ เพราะว่าสถูป สาถูป โบราณเพิ่นเอิ้นพระสถูป คำว่าพระสถูป ในปัจจุบันเอิ้นธาตุ พวกคนลาวเขาเอิ้นธาตุ ไทยเขาเอิ้นเจดีย์ ต้นกำเนิดอีหลีเรียกว่าพระสถูป ในคัมภีร์หยังต่างๆ เรียกว่าพระสถูป ควรสิทำพระสถูปหรือเจดีย์ธาตุ มีอยู่สี่ประการ หนึ่ง อัฐิเจดีย์ สอง พุทธเจดีย์ สาม ธรรมเจดีย์ สี่ บริโภคเจดีย์ มีสี่ประการกล่าวไว้ในสังห้อมธาตุที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างพระสถูปไว้ เพราะฉะนั้นพระสถูปนี่เป็นหลักฐานอันยึดเหนี่ยวอริยธรรม ให้ชาวพุทธได้รู้ได้ทราบ ในปัจจุบันนี้ก็ย้อนพระสถูป เพราะเป็นกุฏิวิหาร ในครั้งพุทธกาลอยู่ประเทศอินเดียนี่เหลือแต่ซาก แต่ว่าพระสถูปมันยังอยู่ทุกหม่อง เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยยึดมั่นไว้ตามหลักการที่แต่ครั้งพระเจ้าอโศกเพิ่นกล่าวไว้ว่า คำว่าอัฐิเจดีย์ คือเจดีย์ใส่อัฐิธาตุของพระอริยเจ้า คือพระพุทธเจ้าเป็นต้น หรือพระเจ้าจักรพรรดิธิราช นี่เรียกว่าอัฐิเจดีย์ บริโภคเจดีย์ คือเจดีย์ใส่อัฐบริขาร อัฐบริขารของพระอริยเจ้า เช่นสบง จีวร บาตร เครื่องใช้ เรียกว่าบริโภคเจดีย์ ธรรมเจดีย์ อันที่สาม คือเจดีย์ใส่พระไตรปิฎก เรียกว่าธรรมเจดีย์ อันที่สี่ เรียกว่าพุทธเจดีย์ เจดีย์สร้างใส่พระพุทธรูป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยยึดมั่นไว้ในการสร้างพระสถูป เราจะไปหาพระสารีริกธาตุในโลกนี้คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะ ในครั้งพุทธกาลก็ตาม บ่ว่าตั้งแต่มนุษย์เทวดาก็อยากได้ คืออัฐิธาตุของพระอริยเจ้า นาคครุฑกุมภัณฑ์ยังอยากได้หมด เพราะอัฐิธาตุพระพุทธเจ้าคงจะบ่ยังมาถึงปานนี้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเลยยึดเอาว่า พุทธเจดีย์ เจดีย์สร้างใส่พระพุทธรูป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยสะสมพระพุทธรูปมาตั้งแต่มื้อบวช ทั้งเก่าทั้งใหม่สะสมไว้ จนมาฮอด พ.ศ. 37 ให้มาสร้างองค์ปัจจุบัน ที่จะก่อกวมไว้ บรรจุพระพุทธรูปเก่า พระพุทธรูปเก่าบ่นับ ที่ได้มาจากต่างๆ สมัยนั้น ไปหาเก็บมา มีอยู่ทุกรูปแบบ แต่ว่าปัจจุบันบ่เห็น เพราะว่าเอาลงไว้ในอุโมงค์ทั้งพื้นดิน แต่หลวงพ่อนั้นสร้างขึ้นใส่ใหม่ ประมาณจัก 200,000 กว่าองค์
เป็นพระแนวใดครับ
เป็นพระมีหลายแบบ มีทั้งนาคปก มีทั้งหล่อทอง
ดินเผาเนี่ยบ่ครับ
ทั้งดิน ส่วนมากดินเผาหลาย
ที่ว่าก้นขึ้นมาว่าหัน คือ แม่น ที่พ่อว่าหันบ่ครับ แบบนั้นคือส่วนน้อย
นี่ส่วนน้อย ส่วนน้อย ส่วนหลายอยู่ในอุโมงค์พื้นดิน ไปค้นลงไปคือสร้าง เอาลงไปไว้ในหั้น
200,000
หมู่ของมีราคาเขาไว้พื้นต่ำ หมู่ของใหม่เอาขึ้นไว้พื้นเทิง พื้นติดอุโมงค์ทั้งใน เนี่ยเป็นพระพุทธรูป กาประมาณนับเบิ่งแล้ว 200,000 กว่าองค์ นี่เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยใส่ชื่อว่า พระธาตุ 84,000 ตามคำสอนพระพุทธองค์ เดี๋ยวขออธิษฐานไว้ในวัตถุสิ่งนี้ อยู่ในพระธาตุนี้ อธิษฐานจิตไว้แล้วกล่าวถึงเทวดาผู้เพิ่นรักษาภูมิสถานที่ จนกว่าพระอริยเจ้า คือพระอริยเมตไตรมาตรัสรู้ จั่งสิออกมาให้มนุษย์เห็น นี่หลวงคำอธิษฐานหลวงพ่อ เขียนไว้ข้างในก็มี คำเขียนไว้ข้างในอุโมงค์ก็มี เนี่ยหลวงพ่อเรียกว่าสิ่งทั้งปวงในผืนแผ่นดิน ไทยสยามลาวหมู่เฮานี่ พระสถูปก็คือธาตุเจดีย์นี่ มั่นคงถาวรอยู่ประเทศลาวก็หลาย ประเทศไทยก็หลาย อยู่เขมรก็หลาย มีแต่พระสถูป ส่วนโบสถ์กุฏิวิหารทรุดโทรมเพพัง อยู่ประเทศอินเดียก็หลาย อยู่พม่าก็หลาย มีแต่เจดีย์พม่าหลายที่สุด เนี่ยหลวงพ่อเลยยึดมั่นเอาสิ่งนี้ไว้ จึงได้เสียสละกำลังศรัทธา กำลังทรัพย์ที่ญาติโยมบริจาคมา จะมาร่วมสร้างไว้เป็นวัตถุที่สักการะบูชากราบไหว้แก่ลูกแก่หลานไปอนาคตการข้างหน้า เจดีย์หน่วยนี้ หรือพระสถูปหน่วยนี้ จะไม่ให้คนเข้าไปเหยียบย่ำ แล้วบ่มีชั้นบ่มีท่องเที่ยว เป็นคำว่าพระสถูปหรือเจดีย์นี่ เป็นที่สักการะบูชากราบไหว้ บ่แม่นที่คนขึ้นไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมเบิ่งอันนั้น ไปหาย่างเบิ่งอันนี้ บ่แหละ มันบ่ถูกหลักการที่ โบราณกาลเพิ่นสอนไว้ คำว่าเจดีย์พระสถูป เป็นที่สักการะบูชา คนมาจากจตุทิศทั้งสี่ มาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ ให้เทวดาเพิ่นเฝ้าอยู่หั่น เฝ้าหยัง เฝ้ารูปเหมือนของพระพุทธองค์ที่เราสร้างไว้ เป็นทองคำ เป็นเงิน เป็นหยังก็ตาม วัตถุอันมีค่า วัตถุอันมีค่าคือโลหะอันที่ดีก็คือทองคำ เงิน ที่ของมีค่า เป็นพระพุทธรูปอยู่ในข้างในที่เอาใส่แล้ว แต่องค์เก่าก็เยอะแยะหลาย นี่เพราะฉะนั้น หลวงพ่อก็เลยว่ายังมีความคะนิ่ง ต่อไปภายหน้า คันถ้าหลวงพ่อตายไปแล้ว วัตถุหมู่นี้สิเสียหาย หลวงพ่อก็เลยมีความแนวคิดสร้างครอบให้หน่วยใหญ่กว่าเก่า ให้ถาวรกว่าเก่า เพราะฉะนั้นถ้าออกตนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีจิตศรัทธาอันเลื่อมใส จะมาร่วมสมทบทุนสร้างตามมีตามได้ตามอัตภาพของตนที่มีหาได้ ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ หลวงพ่อขออนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศล อันเจตนาเป็นกุศล คือมาสร้างพระเจดีย์นำหลวงพ่อนี่ ก็ขอให้บุญกุศลที่จิตเป็นกุศลนั้น จงนำสนองย้อนตอบไปหา ออกตนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย กุลบุตรลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีใจฝักใฝ่ในก่อกองการกุศล เพื่อให้บุญกุศลเหล่านี้ค้ำชูยูส่ง ให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกตนทุกคน เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป